ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dololumi Channel นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิว Rising Star กันนะครับผมหรือดาบริมูรุกันนั่นเองนะครับผมคือต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ดาบริมูรุก็ยังหาได้อยู่นะครับผมคือพี่เหมยเนี่ยแก เขาเรียกนะบิดอัปเดตนะครับผมไปเยอะเลยนะครับผมตั้งแต่อุนคิโอล่าผมก็ไม่มาสักทีนะครับผมอยู่ๆพี่แกก็ปล่อยเพนออกมาเฉยเลยนะครับผม <laughs> คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบไม่โคตรแย่แย่จัดเลยอุนคิโอล่าผมรอมานานมากเลยแต่แบบโมเดลเขาทำเสร็จไปนานมากเลยนะสำหรับอุนคิโอล่านะครับผมแต่แบบพี่แกเล่นบิดมาสักขนาดนี้ก็รู้สึกแย่มากนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่างน้อยก็มีแล้วเวลาในการทำริมูรุเพิ่มนะครับผมโอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวริมูรุใช่ไหมครับและวันนี้จะมาสอนหากันด้วยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมริมูรุนะครับผมใช้ลาฟาเอลและก็500 slime แค่นั้นเลยนะครับผม Unique Skill ไม่ใช้นะครับผมเขาแก้มาแล้วนะครับผมปรับใหม่ให้ดาบริมูรุเนี่ย Rising Star กลายเป็นดาบระดับม่วงนะครับผมเคยเห็นของคนอื่นมีอยู่นะมันเป็นระดับจริงๆมันเป็นระดับแดงนะครับผมตอนนี้มัน nerf มาเหลือระดับม่วงแล้วก็หาง่ายขึ้นนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีหานะครับผมอย่างแรกเลยครับให้มาที่เกาะแรกนะครับผมเกาะแรกนะครับผมแล้วจะมีNPC Event นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่ง ลาฟาเอลสามารถหาได้จากกล่อง slime ตรงนี้นะครับผม1เนี่ยหาได้จากตรงนี้นะครับผมลาฟาเอลนะครับผมสามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะครับผมหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือการนี่เอา slime มาแลก slime core นะครับผมเอา slime core ไปเสกบอสนะครับผม ซึ่งบอสเนี่ยจะเสกได้ที่เกาะ นิฟเฮมนะครับผมเกาะนิฟเฮม นี่ตรงนี้เลยนะแล้วก็บินมา เสกตรงนี้ นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาลาฟาเอลนะครับผมRising Star นี่ครับผมรูทเห็นไหมนี่ครับลาฟาเอลมันมีโอกาส drop ที่ตรงนี้ครับผม 1% นะครับผมอันนี้คือวิธีที่2นะครับผมต่อไปวิธีที่3นะครับผม Endless เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ประตู Endless นะ มี drop เหมือนกันนะครับผมก็คือมีโอกาสได้กล่อง slime นั่นแหละนะครับผมแล้วก็วิธีสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมคือตีบอส 2.5 นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมก็มีโอกาสได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะตีเลย นี่อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็โดยวิธีทำก็ประมาณนี้นะครับผมใช้ลาฟาเอลกับ500 slime นะนี่ slime นี่ประมาณนี้ในหน้าตา slime นะ แล้วก็ลาฟาเอล1อันนะครับผมซึ่ง โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวริมูรุกันนะครับผมสำหรับ Rising Star นะว่าดาบเป็นยังไงบ้างนะครับผมแรงไหมน่าเล่นไหมอะไรยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมโอเค skill ที่1นะครับผม เป็นการดูดนะครับผม damage 450,000นะครับถือว่าแรงมากๆนะครับผมอันนี้ผมเป็นเล่นเป็น dark นะแล้วก็ cooldown ก็ ไม่ได้ไวมากโอเค ส่วน skill 2นะครับผม 380,000นะครับผม โอเค skill 4โอ้อันนี้เหมือนจะเป็น skill ไกลปะ ใช่ครับ skill ไกล อ๋อไกลยังไงวะ ไอ้เงี้ยลองอย่างงี้ดู skill ไกลนะครับผมแต่เมื่อกี้ทำไมผมเล็งใส่ dummy แล้วไม่โดนวะ อ๋อต้องเล็งใต้ตีนนะฮะแต่ว่าผมถ้าว่าเล่นใกล้ๆดีกว่า นะสำหรับดาบมิรุมุรุเนี่ยเล่นใกล้ๆดีกว่านะเอาชัวร์นะครับผม ulti อันนี้เรียก ulti ไหมเนี่ย <laughs> เบาชิบหายเลยเรียก ulti ได้ไหมเนี่ยแต่เบาอ่ะโอเคฮะก็โดยรวมๆผมว่ายังไม่ได้แรงมากเดี๋ยวเรามาดู1ชุดก่อนผมไม่รู้มันแรงขนาดไหนฮะลองอีกทีเดียว1 2 3 4โอ้1ชุด 1,200,000ได้อยู่นะผมให้ damage กลางๆแล้วกันอันนี้เป็น dark นะครับผม dark damage แล้วก็เป็นตอนกลางคืนด้วยผมจำไม่ได้ว่าตอนกลางคืนมันบวก damage กี่เปอร์เซ็นต์นะสำหรับ dark แต่ว่าบวกเยอะนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะ ของที่ใช้ก็เซตเดิมเลยนะครับผมยังไม่มีแขนเลยนะก็ยังไงก็ใครที่มีแขนอะไรก็มาขายกันได้นะครับผม <laughs> อยากได้แขนอยู่แขนอะไรก็ได้คือแบบคือเอามา request ก็ได้ว่าแบบเอ้ยเป็นแขนบวก damage อะพี่เดี๋ยวผมแบบเอาอะไรมาแลกนะแบบอย่างเช่นแบบเอาของในนี้แหละมาแลกนะครับผมก็ยังไงก็ถ้าใครมีแขนอะไรที่เป็นแบบบวก damage หน่อยก็แบบมาขายกันได้นะครับผมไม่รู้ไงว่าส่วนแขนมันมีอะไรบ้างนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมา burst ด้วยการใช้เผ่าแจ็คไปด้วยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า burst นี้นะครับผมจะเป็นการตัดสินเลยว่าริมุรุจะอยู่ tier ไหนนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม คืออะไร โอ้2 ล้านไม่แย่นะ ใช้ได้อยู่นะครับ2 ล้านคือมันแบบ damage แจ็คมันบวก 75% ไง คือมันก็ถือว่าแรงนะ2 ล้านอันนี้สำหรับคน end game นะครับผมบวกกับธาตุ dark ด้วยนะครับผมก็ไม่ได้แย่นะเล่นได้นะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาจัด tier list กันนะครับผมซึ่ง tier list ของวันนี้นะครับผมคือริมูรุนั่นเองนะครับผมสำหรับริมูรุเนี่ยตอนแรกผมว่าจะให้ B แล้วนะตอนแรกว่าจะให้ B แล้วเพราะว่า damage 1ชุดมันได้แค่ประมาณเท่าไหร่เองล้าน2ล้าน3เองนะครับผมอันนี้เป็นแบบ burst pure ๆเลยนะครับผมแต่ถ้าคุณมีของระดับหนึ่งอย่างเช่นเผ่าแจ็คหรือแบบมี miracle หน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมให้ก้ำกึ่งระหว่าง A กับ B นะครับผมคือผมอาจจะให้ A นะแต่ว่าเป็น A ท้ายๆนะครับผมถ้าเกิดมีตัวละครที่แบบเฮ้ย A อะไรเงี้ยผมอาจจะให้ริมูรุเนี่ยเป็น A ท้ายนะครับผมไม่ได้แบบเป็น A หน้าๆนะเพราะฉะนั้นแล้วผมให้เป็น A ลบนะครับผมประมาณ A ลบแล้วกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะก็สำหรับ tier list โอเคครับก็สำหรับริมูรุก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ยังไงก็ ผมมีแผนนะว่าจะสร้างกิลด์อยู่นะครับผมก็ใครที่จะเข้ามาอยู่ในกิลด์ผมหรือ Familia ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาทักกันได้แล้วก็เข้ามา add กันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Roblox ไว้ให้มา add กันนะครับผมซึ่ง <laughs> โอเค คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมนะครับผม โอเคสำหรับคลิปในวันนี้มีเพียงเท่านี้ผมก็เดี๋ยวไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย